ไหม
ครับ
และมาพันธกิจหัวหินมาพันธกิจเชียงรายมารถอีแตนพลีชีพมาเรื่อยๆอ่ะ ล้มเหลวหมดจะมาพิมพ์เขียวประเทศไทยล้มเหลวหมดเลย อภิสิทธิ์ อลงกรณ์เขาก็เห็นว่าไปไม่รอดทางนั้นนะเพราะคุณมีแต่คิดสิ่งที่เหลวไหลไร้สาระและล้าหลังกว่าพรรคเพื่อไทย
ครับ ครับ
นั้นการปฏิรูปโครงสร้างพรรคจำเป็นก่อนปฏิรูปโครงสร้างพรรคคือปฏิรูปแนวคิดก่อน
ครับ
ความคิดต้องก้าวหน้าอย่างน้อยก็ไปเทียบเคียงกับพรรคเพื่อไทยได้จึงจะคิดอะไรคล้ายๆกับเขาได้ แต่ไม่มี มีแต่การโทษคนอื่นว่าเขาแพ้เพราะคนอื่นซื้อเสียง
ผมก็ฟังในคำพูดนี่จนรู้สึกว่าสีเอียนน่ะทุกคนพูดอย่างนี้ตลอดนะฮะ
ไม่โทษไม่เคยโทษตัวเองเลยว่า
ในชวนเป็นต้นนะ
ครับ
จนกระทั่งป่านนี้ไม่กี่ปียังบอกเลยแพ้มาซื้อเสียง
คนอื่นซื้อหมด
ครับ
ตัวเองดี
แล้วเขาก็ซื้อเนี่ย
เขาคนปรมาจารย์การซื้อ
<laughs>
ครับ
อย่างนั้นเนี่ยนะฮะ อาจารย์มองว่าคุณอลงกรณ์เนี่ย น่าที่จะไม่น่าอยู่ที่พรรคประชาธิปัตย์ต่อไปได้นะฮะ
อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้
สาเหตุสำคัญก็คือว่าแกไม่ได้คิดแบบคนในพรรคประชาธิปัตย์
เนี่ยคิดต่างไปแล้ว
ฮะแกคิดต่างไปละ
จะกลับไม่ได้นะคิดต่างไปกลับไม่ได้นะเหมือนประชาชนเหมือนกันนะประชา
<laughs> แล้ว ใช่ใช่ ใช่ใช่
ชนไทยตอนนี้คิดต่างไปจากอำมาตย์แล้ว
ครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ต่างไปจากอำมาตย์จากหน้ามือไปหลังมืออำมาตย์ตามไม่ได้เลยนะ
ผมก็รู้สึกอย่างนั้น
จะไปไล่มาเข้าคอกเหมือนเดิมไม่ได้เขาเป็นคนแล้วตอนเนี้ย
อืม อืมอืม
เป็นประชาชนแล้ว
ครับ
อืม
อำมาตย์กำลังจะเป็นควายตอนนี้
มาเป็นไป
ประชาชนเราเป็นคนแล้ว
ครับ
ครับ
ก็ผมก็เรียนจริงๆว่ามันผ่านมาเนี่ยนะครับไม่กี่ปีนี้เท่านั้นเองเนี่ยการกระทำของพวกเขาเองต่างหากนะครับที่ทำให้ประชาชนเนี่ยหูตาสว่าง
ครับ
นะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจนะว่าพรรคประชาธิปัตย์ทำไมมันถึงได้จมดิ่งอยู่กับไอ้เรื่องอวิชชาแบบนี้อยู่ตลอดเพราะว่าจริงๆก็คือเขาอาจจะไม่ต้องการตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาเพื่อเล่นการเมืองแต่ต้องการตั้งพรรคการเมืองมาพิทักษ์ระบอบอำมาตย์
ก็ใช่เขามารับใช้ระบอบอำมาตย์
ฮะ
เพราะนั้นก็จะคิดต่างไปจากอำมาตย์ไม่ได้
คิดไปทางเดียวกัน
คิดทางเดียวกัน
เพราะฉะนั้น ครับ เมื่อไม่สามารถจะต่อสู้ข้างนอกได้นะฮะเข้ามาต่อสู้ในสภาเนื่องจากสาเหตุที่ว่ามีการเอกสิทธิ์คุ้มครองใช่ไหมอาจารย์ <laughs> ถ้าอย่างนี้เนี่ยในสภานี่ทางรัฐบาลเล่นงานได้ไหมครับทางประธานสภาจัดการได้ไหมครับ ถ้าเกิดมาสร้างจลาจลจริงๆเนี่ย
เพราะจลาจลจริงๆก็จบ แต่มันก็ไม่จลาจลช่วงนี้
ครับ
มันจะทำให้ความเสื่อมไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วจลาจล
ครับ
ก็ไปดึงมือทหารมาอีก
ครับ
มายึดอำนาจ
ครับ
คือสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ย พยายามเป็นการยั่วยุนะ คือข้อที่หนึ่งคือพยายามยั่วยุ คนกลุ่มของคนเสื้อแดงด้วย
ครับ
ใช่ไหมว่าเขาแสดงเงี้ยเขาทำกับสภาเงี้ยแล้วก็จะออกมา
ครับ
ต่อต้านเพื่อจะ ดึงเอา อีกฝ่ายหนึ่งออกมาช่วย
ครับ
จริงก็ทำไปทำไม่ได้อย่างดีคนเสื้อแดงเขาก็โทรทัศน์พังซื้อโทรทัศน์รุ่นใหม่มาใช้กันใช่ไหมฮะ
ขายดีนะ
ครับขายดีเลยตอนนี้ก็ถือว่าเพิ่ม GDP ครับ
เนี่ยประชาชนก็ต้องขอบคุณนะฮะ ผู้ผลิตทีวีต้องขอบคุณพรรคประชาธิปัตย์นะครับเพราะว่ามีคนซื้อกันเยอะ
ใช่ เยอะเลย
ผมมองอย่างนี้นะผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ ตราบใดที่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขายังเดินไปในแนวทางนี้เนี่ยนะครับ ผมว่าโอกาสของเขาเนี่ยนะครับที่จะทำให้กลับมาสู่สภาพที่มันเป็นที่ยอมรับของประชาชนเนี่ยมันน่าจะหมดไปในเร็วๆนี้นะครับเนื่องจากว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมไม่เคยเห็นนะครับต้องบอกก่อนไม่เคยเห็นเลยว่าหนังสือพิมพ์ทุกฉบับเนี่ยนะครับผมจะยกเว้นก็อาจจะเป็นไทยโพสต์กับแนวหน้า
ครับ
<laughs> ที่โจมตีการกระทำของในสภาและทำให้ผมคิดถึงอะไรรู้ไหมฮะผมคิดว่านี่คือความพยายามที่จะทำให้ คนทั่วประเทศเนี่ยนะฮะมองว่าสภาผู้แทนราษฎรหรือรัฐสภาเนี่ยเป็นแหล่งนะฮะที่มีแต่คนเลวๆนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยผมอยากจะฝากไปทางพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ
คือถ้าท่านดูทีวีนะครับดูรายการของถ่ายทอดรัฐสภาท่านจะเห็นว่าไอ้คนที่เป็นแบบนี้เนี่ย
ครับ
ปรากฏว่ามีอยู่ในเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์
ที่อื่นไม่มี
สสอื่นเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะฮะอาจารย์
ไม่เป็น
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คนถอยเถื่อนเนี่ยนะครับมันไม่ใช่สสไม่ใช่สภานะฮะสภาไม่ได้ผิด
ก็เมื่อครั้งที่แล้วก็เห็นอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
ที่มีการเอารูปสัตว์สารพัดสัตว์มาไว้แล้วก็บอกอย่าให้เข้าสภา
อืมอืม อืมอืม
ก็หมายถึงไอ้พวกนี้
ครับ
ทีนี้มันเข้ามาแล้วเนี่ยมันเข้ามาทำเรื่องสัตว์พวกนี้อยู่ในสภาเนี่ย
อืมอืม ครับ
เห็นไหม
อืมอืม
ใช่ไหมไอ้สัตว์สารพัดเลยเนี่ยเข้าไปอยู่ในสภาอยู่ในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
ครับ
ถอยสะทุนจริงๆนะฮะ
อาจารย์มองว่าเขาจะตั้งเป้ายังไงนอกจากจะทำจลาจลแล้ว ให้ล้มสภา
อันนั้น คือที่ว่าจลาจลนั้นก็คือถ้าเราเลือกรูปแบบการต่อสู้แบบม็อบ
ครับผม ครับ
สุดท้ายมันก็ต้องจลาจล
อืมอืม
ถ้าประชาปัตย์ถ้าเหมือนกับพูดเมื่อคืนคือว่า
ครับ
ประชาปัตย์เห็นว่าคู่ซ้อมมันไม่เอาไหนก็
อืม
เลย แสดงบทป่าเถื่อนรุมกระทืบเหมือนนั้นแบบพวกซาดิสอะ
<laughs>
กระทืบประธานกระทืบพวกนี้แบบ
ครับ
พฤติกรรมแบบนี้ มัน ก็เหมือนพวกแก๊งข้างถนนนะที่ทำต่อใคร แต่พอหนำใจแล้วก็หยุดเมื่อคืนผมพูดอย่างนั้น
ครับ อืม
มันอาจจะหยุดก็ได้น้ำใจแล้ว
อืม
กลายเป็นวันนี้ถ้าทีมอ่อนลงอ่ะ แสดงว่าหนึ่งอ่านข่าวแล้วคนรุมด่านทั่วประเทศ
อ่า
ใช่
สองก็ระบายความซาดิสไปได้แล้วเมื่อคืนก็
ครับ
อืม
ดีขึ้นนิดหน่อย
<laughs> คือโดยเฉพาะนางชนีใช่ไหม
โอ้โห
ชื่ออะไรนะนางนริศราอาติเทพวราพันธ์เนี่ย
ครับ
คือตอนที่เขาทำกันอย่างนั้นน่ะ
ครับ
มันเหมือนไปโดนจุดกระสันเขาอ่ะ มันร้องแบบโอ้โห มันโดนจุดกระสันจริงๆมันคนคางแบบร้องโอ้โหโหยหวนมาก
คือ ผมว่าเป็นเรื่องชวนสังเวชนะ
ครับ
ขณะที่แกกรีดร้องไปเนี่ยนะครับจริงๆผมมีรูปอยู่รูปหนึ่งแกกรีดร้องไปปุ๊บแกก็ถ่ายที่คลิปไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
ครับ ครับ
คือผมไม่เข้าใจนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำไมอยู่ประชาธิปัตย์รุ่นใหม่ๆเนี่ยจะต้องเป็นอย่างนี้ด้วยอาจารย์มองยังไงครับ
มันไม่ต้องมองหรอกนครศรีธรรมราชนี่มันมีสสอยู่10 หรือ 9ไม่แน่
ครับ
แต่ตอนนี้มันเหลือน้อยแล้วเพราะเป็นชนีไป2แล้ว
ครับ
เป็นสส
คือเปลี่ยนจากคนไปเป็นอย่างอื่นแล้วใช่ไหมฮะ
เป็นชนี2คนแล้ว
นี่แหละครับกรีดกรีดอย่างเงี้ย
เออ น่ากลัวจริงๆเลยโอ้ยโหยหวนมากเลย
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะผมถามอาจารย์นะฮะคนใต้เนี่ยเขาไม่เซ็งมั้งเหรอครับ
ไป
คนใต้
ต้องถามอาจารย์เนี่ย
ต้องถามอาจารย์เนี่ยฮะ
เรามันเซ็งอยู่แล้วเรามันไม่ชอบอยู่นานแล้วประชาธิปัตย์
ครับ
ครับ
แต่ว่าพวกคนที่เขาเลือกมาเนี่ย อันนี้ก็เรื่องจริงนะครับ
ครับ
นักการเมืองเป็นยังไงประชาชนเป็นอย่างนั้นครับ
อ้าวเป็นอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ฮะ
คนมีจิตใจอย่างไรก็เลือกสสเป็นอย่างนั้นมา
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวก อันธพาลพวกนี้ทำทั้งหลายเนี่ยสะใจพวกเลือกมาทั้งนั้นนะ
อืม
อ๋อฮะฮะคงไม่ต่างจากพวก
ไม่มีตำหนิสักคนเดียวพวกเขา
เหรอฮะ
มีแต่ยกย่องว่าดีแล้วไปบีบคอเขาดี
ทำแล้วดี อืม
ผมนึกถึงอะไรรู้ไหมอาจารย์ผมนึกถึงพวกสลิมในกรุงเทพเนี่ยนะ
เหมือนกันนะ นี่สุราษฎร์นะ
ครับ
แต่พวกธานีพวกนี้ดีหมดอ่ะไปบีบคอคนดีฆ่าคนก็ยังดีอ่ะ
อ๋อ
อืม
อืม
ต้องดีเลยใช่ไหมฮะ
มันไม่ใช่พวกเขาอ่ะ
ใช่ฮะต้องดีต้องดี
เพราะมันจิตใจก็ต้องเหมือนกันนี่เลือกมา
ครับอืม
อืมอืมอืม
ครับ
ใช่ไหมถ้าพวกซาดิสด้วยกันเลือกมา
<laughs>
ฉันยังไม่สะใจนะ
ครับ
ถ้าไป
ยังน้อยไป
ถ้าได้เผาสภาใช่ไหม
ถ้าได้ทุบคนอะไรมัน
อ่าแต่ก็แค่บีบคอแล้วมาวันก็ต่อยตำรวจไปแล้วนะ
ต่อยตำรวจไม่เท่าไหร่
ยังไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
มันต้องรุมซ้อมตำรวจแล้วถอยรถทับ
อ๋
อ๋อแบบนั้นใช่ไหมฮะ
พวกนี้มันซาดิสแบบ
อ
อ่าเพราะพวกนี้ยังไงก็ไม่ติดคุกอยู่แล้ว
เดียวกันนะเหมือนกัน ไม่รู้ว่าคุกติดอยู่แล้วไม่ติดได้ไง
ครับ
อืม
นี่
เห็นไหม
ใช่ใช่
เหมือนนั้นนะ
นี่ทำให้ผมคิดว่า น่ากลัวต่อไปเนี่ยนะครับตำรวจรัฐสภาเนี่ยนะฮะ
ครับ
นอกเหนือจากว่าไปเชิญท่านอย่างเป็นสุภาพบุรุษในสุภาพสตรีเนี่ยนะฮะน่ากลัวจะต้องพกไอ้พวกประเภท
ครับ
อาวุธ นะไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะ
ไอ้ตัวช็อต
ตัวช็อตไฟฟ้านะครับหรือว่าแก๊สน้ำตาหรือเปล่าอาจารย์
ช็อตไฟฟ้า ครับ
ไม่ต้อง
มองงั้น
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
ทำกรงเลยขาไอ้พวกฝ่ายค้านนั่งในกรง
คือจริงๆมันมีแล้ว แต่มันอยู่หน้าตรงข้ามกับรัฐสภาเดี๋ยวจริงๆมันต้องควรจะอยู่ในนั้น
ไม่ใช่ในนั้นนะต้องทำกรงอะ
ครับ
สำหรับให้ฝ่ายค้านอยู่เพราะว่ามันเดี๋ยว
ครับ
จะออกมากัดคน
อารวาส ทำยังไงก็ตามเนี่ยเรามานั่งดูกันแล้วเนี่ย ถึงวันนี้เนี่ยกลับมาดูประเด็น อาจารย์มองว่ายังไงว่าการที่เราจะมีการ อภิปรายแบบนี้เนี่ยนะครับอาจารย์ประเมินว่ามันจะต้องใช้เวลาอีกยาวนานไหมนะฮะกว่าเรื่องเนี่ยนะฮะมันจะจบ
มันแล้วแต่อารมณ์ของเขาอ่ะ
ครับ
นี่มันตกลงต้องตามใจพวกประชาปัตย์นะ
ครับ
เป็นงั้นนะฮะ
แปรยตินั้นนะมันแปลไม่ได้นะ
ครับ
อันนี้ผมไปหาแล้วไม่รู้มันอยู่ข้อไหนละ
ครับ
ครับ
แต่สมมติว่าผมจะพูดเรื่องหนึ่งเนี่ยผมว่าผมเขียนไปเลยร่างพระราชบัญญัตินี้ชื่อนี้
ครับ
แล้วก็มีสาระนี้กี่มาตรา
ครับ
แล้วก็ ถ้ารับหลักการของผมแล้วก็ต้องตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมา
ครับ
พิจารณาเสร็จแล้ว ใครที่แปรยติไว้ถ้าหวนคำแปรยติอะไรก็ต้องมาให้ประธานกรรมาธิการเนี่ยมาเสนอต่อประธานสภา
ครับ
แล้วก็อภิปรายกันในวาระที่สอง ปัญหามันมีอยู่ว่า ไอ้คนเสนอแปรยตินะมันจะแปลออกจากนั้นไม่ได้ ออกจากหลักการ
ก็ถูกต้อง ครับ
สำคัญของ
อืม
เนื้อหาสาระนั้นไม่ได้
อืมอืม
57 คนนั้นที่เขาว่าหยุดนะที่เขาบอกออกไปไม่ต้องอภิปรายนั้นคือมันขัดกับหลักการสาระสำคัญ
อืมอืม
บางคนเสนอเปลี่ยนชื่อพรบไปเลยเปลี่ยนชื่อแก้ไปเลยบางคนบอกว่าต้องเลือกมาทั้งให้สรรหาหมด คือมันแบบนั้นมันอันธพาลและมันไม่มีทางที่จะพิจารณาได้หรอก
ครับ
แต่ว่า วิธีก็มีอยู่นี่ไปยอมเสร็จแล้วพวกนั้น57 คนนั้น สามารถแปรยติได้อีกอภิปรายในสภาได้ เขาก็ใช้วิธีว่าพอผ่านไปทีละมาตรานะครับ
ครับ
เขาใช้โหวตให้เลย
ผลรายมาตราไปเลย
ไม่โหวตเสียงข้างมากโหวตให้เลย
อืม
พอให้มันพูดพอนิดๆหน่อยๆก็โหวตเนี่ยโหวตเนี่ย
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น
อืม
มันก็เป็นอย่างนั้นนะที่ผ่านมาได้2 มาตราแล้วมั้ง
ครับ
อืมอืมอืม
ไม่งั้นผมว่าปีหน้าก็ไม่จบ <laughs> ปล่อยให้พวกสัตว์นรกพวกนี้ ออกมาวุ่นวายอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหม
ฮะฮะเนี่ย
ทำให้สภาเสื่อมจริงๆ
อืมนั่นเรากลับมาดูกันนะฮะ
ครับ
ถ้าคุณเนี่ยนะครับไม่ได้อยู่กันมาธิการเนี่ยคุณมาแปลยติได้เหรอครับเป็นสสเนี่ย
มันเสนอแปรยติไว้พวกกรรมาธิการนะเสียงข้างน้อยนะ
อ๋อฮะ
แต่มันต้องแปลได้เนี่ย202คนนะ
200 กว่าคนเนี่ยนะ อืมอืม
และถอนตัวไป2
ครับ
และ57ก็ไม่ให้
อืมอืม
เลยถ้าล่อเรื่อง57เมื่อวาน
วันนี้ยังทะเลาะอยู่เมื่อเช้าผมเห็น
ก็จบแล้ว
<laughs> จบแล้วนะฮะ
ต้องยอมให้มันนะ
ต้องยอมเนี่ยต้องยอมให้มาอภิปราย
ต้องยอมให้
เอ๊ะแล้วเราจะต้องยอมอย่างนี้ทำไม
ถ้าไม่ยอมก็ไม่ต้องประชุม
ก็คุณไม่อยากประชุมคุณก็ออกไปอ่ะผมมองอย่างนี้
มันไม่ออกเลยถ้าออกมันดีเนี่ยนี่มันไม่ออกเลย
ไม่เราโหวตเลยไม่ได้ใช่ไหม
มันก่อกวนอยู่ตรงนั้นนะ
เราโหวตเลยไม่ได้เหรออาจารย์
มันโหวตนะโหวตได้นะแต่ว่ามัน ก็ มันวุ่นวายจะไปโหวตได้ไง
ครับ
ไอ้คนสัก10คนบ้าสัก 4-5 คนเนี่ยมันบ้าเป็นร้อยอย่างเนี้ยมันยากนะมันไม่
ครับ
ครับ
ทำมาโอ้โหน่ากลัว
ฟังอาจารย์พูดแล้วก็กังวลนะครับว่าไอ้เรื่องนี้จะต้องยื้อกันอีกยาวใช่ไหมฮะอาจารย์
มันก็มันยื้อจนว่าศาลรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วล่ะ
อืม
อ๋อฮะ
ลงมามีการเลือกตั้งศาลรัฐธรรมนูญเสร็จ มันทำจนในองค์กรอิสระต่างๆพร้อม
อืมอืม
แล้วก็ยื้อไปอย่างเนี้ย แล้ว
อืม
ครับ
ก็ใช้พวกโน้นตัดสินของมันก็
อืม
คือ เขาเรียกว่าอะไรฆ่าเวลา
ข้ามเวลาไปก่อนหาเรื่องสนุกเล่น
มันยืดเวลาไปก่อน
ครับ
เพื่อไปสอดคล้องกับไอ้วันที่มันมีพวกองค์กรอิสระเข้ามารับ
ครับ เออเออ
ไม้ต่อแล้วก็
ครับ
นี่ประชาปัตย์
ครับนี่นะ ผมมองภาพอย่างนี้แล้วมองคิดถึงพวก นักศึกษา
อืม
พวกนักศึกษาช่างกลช่างก่อสร้างทั้งหลายที่ตีกันไปตีกันมาเนี่ย
ครับ
ควบคุมเขาไม่ได้หรอกไปถามเขาเขาบอก
อืมอืม
ผู้ใหญ่ยังยิ่งกว่าพวกผมอีกใช่ไหมออกไป เอาระหว่างกำลังประชุมเลยตีกันให้ชาวบ้านชาวเมืองชาวโลก เขาดูกันอย่างเงี้ยแล้วคุณจะไปห้ามเด็กเขาได้ไง
ไม่ผมก็ยังมองนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยผมว่าไอ้ข่าวนักเรียนตีกันเนี่ยมันน้อยลง
ผู้ใหญ่ตีกันมากขึ้น
คือคำพูดนี้หมายความว่าเราประเมินนะฮะเราไปเปรียบเทียบสมัยก่อนนี่มันตีกันทุกเย็นนะฮะยามว่างหลังว่างแต่ช่วงนี้นี่มันน้อยลงก็เพราะการที่เราเปลี่ยนแปลงระบบ
ครับ
การศึกษานะครับให้โอกาสสำหรับนักเรียนอาชีวะเนี่ยนะฮะเขาจะได้เติบโตต่อไปในวันข้างหน้าไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนี่ผมก็ต้องยอมรับนะ
ครับ
เข้าใจอ่ะคือจบไปแล้วคุณไปเป็นช่างคุณก็ต้องไปตีกันรุ่นพี่ก็มาคุมอีกนะฮะ
อืม
แต่ในกรณีของพรรคประชาธิปัตย์ในสภาเนี่ยวิธีการทำแบบนี้เนี่ยนะฮะมันกลับกลายเป็นว่าผู้ใหญ่วางเฉย
ครับ
<coughs> ไม่คิดแก้ปัญหา เอาง่ายๆทำไมคุณชวนไม่ห้ามปรามนะครับท่านเป็นประธานสภาที่ประธานที่ปรึกษาคุณบัญญัติไม่พูด